ก็ตอนนี้นะผมเกิดเรื่องนิดหน่อยครับผมคือทางนางเอก เอ็ม วี นะผมเขาไม่ว่างมาซึ่งตอนนี้แล้วก็เครียดใหญ่ครับผมแต่ว่า ก็ตอนนี้นะผมเกิดเรื่องนิดหน่อยครับผมคือทางนางเอก เอ็ม วี นะผมเขาไม่ว่างมาก็คือตอนนี้เราต้องเปลี่ยนเพลงนะครับไปถ่ายเพลงหนึ่ง ซึ่งตอนนี้แล้วก็เครียดใหญ่ครับผมแต่ว่าหาทางออกกันแล้วคือเดี๋ยวเราจะเป็นซื้อของเตรียมพ็อปใหม่นะครับผมไปถ่ายอีกหนึ่งเพลงนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็น่าต้องรีบกันหน่อยแล้วผม เพราะว่าเดี๋ยวแสงจะหมดเดี๋ยวเราจะไม่ทันเวลากัน
ใช่ใกล้มืดแล้วด้วย
นั่นแหละครับเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอีกทีครับผมโอเคไป
มันมีสี
สีแดงนี่แหละสีแดง
โอเคครับ
ร้อยยี่สิบนะเฮีย
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ราคานักเรียนครับ ก็นะครับตอนนี้เราก็ไปซื้อหลอดไฟซีนอนมาเสร็จแล้วนะครับเป็นไฟสีๆนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่าย เอ็ม วี กันนะครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเราไปถ่าย เอ็ม วี
ไป
ก็นะครับตอนนี้เราก็รอพี่เขามารับนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายกันบนเขานะซึ่งบนเขาก็น่าจะมืดมากแต่ว่าเราไม่ใช่ปัญหาครับ เดี๋ยวเราก็จะ รอพวกพี่ๆเขามารับขับรถมารับครับ ผมก็แบบพี่ฟูโอเค เทพกลับมาด้วยเหรอ
เดี๋ยวพี่มาพาเชฟไปส่งมึงก่อนเอ้าเชฟมึงจะไปไหน
โอ้จริงๆตรงนี้ผมเดินขึ้นมาก็ได้
มันมันสูง
เมื่อกี้ฝนตกหรือเปล่าน่ะ
ไม่ตกไม่ตกน้ำค้าง
เฮ้ยอันนี้ก็แจ่มดิ เฮ้ยสวยครับสวยครับ <laughs> ผมกลัวดิผมกลัว ครับผมขอบคุณครับ อ๋อไม่ใช่ไฟอันนี้ไฟแล้วเหรอโอ้แจมแจมแจมดีดีดี
เฮ้ยเปิดไฟเปิดไฟเนี่ยน่าจะสวย
เออไงก็พี่จัดเฉดไปแล้วไงพี่ลองดูโทรศัพท์แล้วก็เฉดจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ยสวยด้วย
สวยว่ะ โอ้ยฝีมือจัดไฟกลัวโหดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
สุดสุด สุด
อยู่ในเซฟ how we get high with my dog yeah มากันทุกเช้า we แดงเหล้า with my dog yeah ชีน่าก็ bitch กูเรียก bitch ไอ้ my dog yeah ตอนกูร้องไห้ก็มี my dog ที่มาเฝ้า
พี่ก็ได้เพราะ ว่าพี่ก็ทำเองเยอะ
yeah เพื่อนกูมีไม่เยอะ we try to be the cut กูเป็นซึมเศร้าแต่พอเศร้ากูว่าลบกูไปสเกิร์ตพูดอะไรก็พูดไปเถอะกูก็เป็นของกูแบบนี้ถ้าพวกมึงหากูไม่เจอให้มึงไปหากูบ้านในตี
ครับผมได้ อันนี้อันนี้ผมอยู่แต่ว่าตรงนั้นคือตั้ง
คิดว่าแสงสวยมากครับผม
เป็นดีแสง เหมือนบาร์เทนเดอร์ไอ้ที่เราไปปะใช่ปะ
มึนหัวเลยเดี๋ยว มึนหัวเลยเดี๋ยว
เฮ้ยเอางี้ก่อน
หัวกูยอกเพื่อนกูไอ้เก่งแต่พนุ่มผมมีหัวตากับปืนลูกหมอไอ้บอมเพื่อนกูตำหนักพอปูชยามันคือไอ้ยองถ้ามันอยู่ในหัวเมียมึงมันลานยังมีไรพวกกูนั่งยำเนื้ออยู่ในห้องครัวเพื่อนกูหมดกัน we gonna love for sure เงินหมื่นไม่พอ we gonna be the star กูไม่นั่งล้อมึงมันบ้าบอเพื่อนกูในแก๊งนั่งพีกันชา กูหาตังจากแลบตอนนี้ยังไม่มีสักบาท
พอพี่กำลังเดินมาเอาแก้วปุ๊บเพื่อนก็มันในกล้องมันจะไม่เห็นพี่เพื่อนก็เดินไปนั่งโซฟากัน
ที่กูนั่งรอก็ได้ก็บาทพวกมึงที่ไม่ใช่เพื่อนกูพวกมึงควรออกไปซะ
เปลี่ยนไปไหน
โอ้
พวกมึงไม่ใช่เพื่อนกูอยู่นอกไม่ได้
เป็นไหน
เอาไปเปลี่ยนข้างบน
ด้านบนอ่ะนะ ไม่ตัดหรอระวัง
เออดีเออดีนะแต่ดีนะเห็นไฟข้างบนแล้วเออ
สว่างไง
เอายัง
โอเคสามสองหนึ่ง action ท่าทางก่อนออกท่าทางนะ ใจเย็นค่อยๆ
กูมันล่าเงินกูมันก้าวเงินกูมันบ้ามึงยังไม่ก้าวเวลาทำเงินของกูมึงอย่ามาอ้าง
เอาใหม่ไหม เอาใหม่เอาใหม่ บุ้มก็คือแบบเพื่อนอยู่นี่เลย
แต่ว่าก็คือเห็นไกลๆแล้ว
ใช่
โอเคพอพอชนปุ๊บจบ
อ่า
โอเค
แล้วก็ค่อยมาเป็นถ่ายทีซีนทีซีน
โอเคจัดไปกินละ
มามามา
มา
พัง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 
อุ้ยนี่ไฟกราฟของพี่
ทำอะไรไป
ไอเครื่องมันร้อน
สีแดงเหมือนกลาง สีแดงเหมือนกลาง
Mook got the keys jumping.
มองกันทุกเช้า we แดงลาว we my dog yeah ชีน่าก็ bitch กูเรียก bitch ให้มาเดา yeah ตอนกูร้องไห้ก็มีไม่ดาวที่มาเฝ้า yeah เพื่อนกูมีไม่เยอะมีเจ้าดูมีแต่เกิด
อยากจะทักกูก็โทรถึงไม่รักแต่ไม่ยอมเดี๋ยวสักพักกูก็นอนถ้ามึงช้าคือมึงอ่อนกูมีแต่เพลงช่วยฮิวตอนเจ็บเพราะว่าตัวเธอทำให้กูเข็ดทรงเอวเธอแม่งก็ดูเด็ดแต่พวกเธอแย่ๆเอามาเบ็ด Ladies skirt เป็นเฟซไทม์ชอบที่ไม่เฮิร์เหมือนคิดนานทำอยากรู้ก็อีกคิดตามเธอไม่มีพิษยิ่งกว่าฤทธิ์ยากูซิปยาแล้วก็โดดชีหลอกกูเหมือนกับโดดไลฟ์มี feeling on the board ทำกูไม่เรียนได้ตั้งโดด
อยู่ในเซฟ how we get high with my dog yeah มากันทุกเช้า we แดงลาว with my dog yeah ชีน่าก็ bitch กูเรียก bitch ให้มาเดา yeah ตอนกูร้องไห้ก็มีไม่ดาวที่มาเฝ้า yeah เพื่อนกูมีไม่เยอะ we try to be the cut กูเป็นซึมเศร้าแต่พอเศร้ากูว่ารถกูไปสเกิร์ตพูดไรก็พูดไปเถอะกูก็เป็นของกูแบบนี้ถ้าพวกมึงหากูไม่เจอให้มึงไปหากูบ้านในตี ว้าว A lot of work กูว่าจะถวยทั่วโลกตบยาไปยี่สิบเม็ดไม่เย็ดมีเพลงจนหัวกูโยกเพื่อนกูไอ้เก่งแต่รุ่นผมมีหัวตากับปืนลูกหมอไอ้บอมเพื่อนกูตำหนักพอปูชยามันคือไอ้ยองถ้ามันอยู่ในหัวเมียมึงมันลานยังมีไรพวกกูนั่งยำเหนืออยู่ในห้องครัวเพื่อนกูหมดกัน we gonna love for sure เงินหมื่นไม่พอ we gonna be the star.
โอเคครับผมตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็บอกเลยว่าสนุกมากครับผมทุกคนทำงานเป็นงานมากครับผม เพลงก็ดีมากด้วยครับ อย่าลืมไปฟังกันเลยนะครับผมไป
เป็นไงบ้างครับวันนี้สุดๆใช่ไหมครับ
เย้
ครับเหนื่อยมากแล้วก็เครียดมากแต่มันก็สนุกมากครับทุกคน คือตอนนี้เราเพิ่งถ่าย location แรกเสร็จแล้ว แล้วก็เราจะไปถ่ายกัน location ที่สองต่อก็คือในห้องของเรา ซึ่งแม่งสนุกจริง นี่ฮะ extra นักแสดง extra ของเรา แม่ง
เอ็กซ์ต้าดูคลิป
ให้มาถือให้มาถือกล้องให้กลายเป็นว่ามันเป็น extra เฉยเลย ก็นะครับทุกคนไม่มีคนมารับเรานะครับทุกคนมีรถหมดนะฮะยกเว้นเราเราก็ต้องเดินกลับนะฮะเราเป็นตากล้องที่งบน้อยนะทุกคน แต่ว่า
เราทำงานเก็บตังค์ซื้อรถยนต์มาเองแล้วครับ
ใช่ครับเนี่ยครับเราเก็บตังค์นะตอนนี้ก็ขาดอีกประมาณสักสองล้านนะฮะ
เออชิวๆสองล้าน
ชิวๆครับสองล้านชิวๆเดี๋ยวเราก็หาตังค์มาคืนได้เอ้ยมาดาวน์รถได้ครับทุกคน
ทำงานหนึ่งสองสามร้อยปีก็ได้แล้วครับ
ใช่ครับผมหลบรถนะฮะหลบรถหลบรถหลบรถ
อ่า
ครับ
พี่ที่นี่ก็คือพี่ผู้จัดการรีสอร์ทนะครับ ก็ใจดีมากเลยให้พวกเรามา
ผมมาลา
เนี่ยมีรถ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 มารับเราแล้วครับแต่ว่าเราไม่ขึ้นนะเราน้อยใจอะ
ไม่ขึ้น เป่งมาน่ากลัววะ
นะ แล้วเราจะกลับกี่โมง ไม่กลับนอนเนี่ย ครับทุกคนตอนนี้เราก็โยกย้ายจากที่บ้านพักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มากินข้าวกันที่นี่ เดี๋ยว เราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เหนื่อยมากหิวมากด้วย เจอกัน
กินเลยกิน ไม่ต้องร้องไม่พลาด
ครับ ตอนนี้ก็เราลงมาจากรถตู้แล้วนะฮะ นั่งมาสองชั่วโมงครึ่ง
เป็น
มาตอนนี้เรารอเพื่อนเราเข้าห้องน้ำอยู่
เอ่อ
ไม่รู้ตายหรือยัง
อ้วกแตกหรือเปล่าไม่รู้
นะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปซื้อตั๋วกลับคอนยกกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้อยากกลับบ้านมากคิดถึงบ้านมาก ซื้อตั๋ว
ได้คิดถึงกันมากๆครับ
เป็นไงบ้างฮะ เป็นไงบ้าง
เหนื่อยนั่งรถเหนื่อย
เหลวเหลวไหม
เหนื่อยเหี้ยไม่
เหลวหรือก้อน
ไม่พี่
อ๋อ
กูเดินเข้าไปเยี่ยวเฉย
ตอนนี้เรามีปัญหาอะไรไงฮะ
ไม่มีรถ
กลับกลับกลับไม่ได้ครับ
ไม่มีรถลง Nakhonnayok ครับ หนักเลยทีนี้ เห็นเขามีข้อมูลบอกว่าให้เขาให้เป็นรอรถด้านนอกนู่นเลย ที่จะหารถเข้าไปครับ
เอาทุกคนตอนนี้เราไม่มีรถกลับ Nakhonnayok กันนะฮะ เราหารถยังไงดีวะ ไปไป
ไม่ไปไม่เข้า
ไม่มันมันผ่านปะ
ไม่ผ่าน
ถ้าผมจะกลับ Nakhonnayok อะครับต้องนั่งรถ
ไปไปไปดูเร็วไปดูเร็ววิ่งไปวิ่งไป
อันนี้พอผ่าน Nakhonnayok ไหมครับ
ต้องไปต่ออีกต่อ
คือเนี่ยเขาจะเป็นองครักษ์เว้ย แล้วเมื่อกี้กูคุยกับเขาเขาบอกว่าไปส่งให้เขา Nakhonnayok ฮะ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาไปส่งให้ Nakhonnayok เพราะเขาอยู่ Nakhonnayok พี่บอกเขาจะออกแล้ว
สรุปว่าไงครับ
รอดูรู้นะครับ ไม่เกินใจเหรอไอ้เหี้ยแค่ฉะเชิงเทรา Nakhonnayok มันคงไม่หลงไปไหนหรอกคุยอย่างมากก็ หลุดไปประจงประจีน
ฮะ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย ก็ต้องขอโทษไว้ก่อนเลยที่ไม่ได้ถ่ายระหว่างทางตอนที่เรามา อาจจะถ่ายมาแต่ว่าอาจจะถ่ายมาไม่ได้มากพอ เพราะว่าเหนื่อยล้าจากการถ่าย เอ็ม วี มา วันนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้ว ก็ต้องขอจบรายการ Vlog นี้มีสาระ อี พี ที่ ก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย